แรกแชมป์สี่สมัยที่เก่งกาจเหลือเกิน คุณเป้คุณอีกคุณเนและคุณจง ทีมวงศาคณาญาติทีมที่สองหมายมั่นมาล้มแชมป์คุณสันคุณต้อมคุณนนท์และคุณปู ทีม PA มสยาม ทั้งสองจะมาพบกันในรายการที่แสนอบอุ่นสำหรับทุกคนในครอบครัว 4 ต่อ 4 Family Game โหเชิญพบกับคุณกนิษฐ์สารสิน
สวัสดีครับและนี่คือ 4-4 Family Game เกมโชว์สำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ ท่านผู้ชมครับเด็กวัยประมาณ 2-3 ขวบนะครับเป็นวัยที่กำลังหัดพูดช่างจดช่างจำนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยจะพูดอะไรที่ไม่ดีเนี่ยดูด้วยนะครับว่ามีเด็กอยู่รอบข้างหรือเปล่าไม่งั้นเขาอาจจะจำไปใช้ก็ได้นะครับอย่างเช่นเพื่อนผมครับ มาอีกแล้ววันก่อนเขาบอกเขามีงานเลี้ยงที่บ้านครับเพื่อนๆมากันโอ้โหเต็มหมดอุ้ยเห็นลูกเพื่อนผมนี่กำลังน่ารักเลยแกล้งกันใหญ่เลยนี่นะนี่นี่นี่ จนเด็กก็ทนไม่ไหวครับชี้หน้าเลยไอ้บ้า โหเท่านั้นแหละครับเพื่อนผมบอกว่าอุ้ยลูกเราเป็นเด็กไม่ควรพูดแบบนี้นะครับ เราควรจะพูดคำที่สุภาพนะครับไม่ควรพูดแบบนี้ลูกก็ฟังแล้วสลดเลยครับ ขอโทษครับคุณบ้าครับ ครับแล้ววันนี้ครับเรามีแชมป์4สมัยวันนี้มาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับวงศาคณาญาติครับ และผู้ท้าชิง PA ม.สยามครับ สวัสดีครับ คุณสันคุณต้อมคุณนนท์และคุณปูนะครับและทีมนี้ PA ม.สยามนี่คืออะไรนะครับ
PA คือ Performing Art ค่ะ ชมรมศิลปะการแสดงมสยามค่ะ
แล้วฮะแล้วทำอะไรบ้าง Performing Art เนี่ย
ก็ตอนนี้นะครับก็กำลังจะมีละครเวทีนะครับ แห่งมหาวิทยาลัยสยามนะครับ วันที่ 29 นะครับ เรื่อง The Acted เล่นที่ศาลาเฉลิมกรุงครับ
ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี่เป็นนักแสดงหมดเลยป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นแค่สองคน
สองคนครับ
อ๋อสองคนนี่เหรอครับอ๋อแล้วคุณสันเป็นอะไรครับ
ค่ะ หนูเป็นผู้กำกับการแสดงค่ะ
อ๋อ ระดับนี้เป็นผู้กำกับต้อมนี่ต้องเป็นสารวัตรแน่เลย เป็นอะไรฮะ
อยู่ฝ่ายหาทุนครับ วันนี้จะมาเอาเงินแสนกับมหาลัยครับ
อ๋อนี่จะมาเงินแสนกลับมหาลัยนะครับดูซิว่าจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะครับขอเชิญครับคุณสันกับคุณเป้นะครับ200 คะแนนครับที่ไหนถึงก่อนเข้าไปชิง 100,000 บาทจากนมผงดูเม็กซ์ 1 plus 3 plus นะครับคำถามในรอบนี้สนับสนุนโดย MK Restaurant ครับ7คำตอบจาก100 คนที่ทุกคนตอบอะไรมากที่สุดกับคำถามนี้ สินค้าอะไรที่มีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมคุณเป้ครับ
ครีมทาหน้า
ครีมทาหน้าครับ คุณสัน
นมค่ะ
นมครับ น้องทำได้จะเล่นเองหรือจะโยนครับ
เล่นเองค่ะ
เชิญคุณเป้กับพี่กลับไป เล่นเองห้ามปรึกษากันนะครับมาที่คุณสารวัตรต้อมนะฮะ สินค้าอะไรที่มีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมครับ
ลูกอมครับ
ลูกอม แล้วพ่อนี่อมไม่ได้นะครับ
ได้ครับได้
ลูกอมนะอมไม่ชุ่มคอยั่วเล่นนะลูกอมครับ นนท์ล่ะครับ
ขนมครับ
ขนมนะครับ
ครับ
มีไหมครับ โอ้มันจะกว้างไปนะคุณปูอะ
ที่ปูหน้าสวยนี้ก็เพราะใช้น้ำผึ้งโฟมล้างหน้าค่ะ
ตกใจคิดว่าเอาพืชน้ำผึ้งทาทุกวัน
โฟมล้างหน้าค่ะ
มีหน้าแข็งเลยหรือเปล่า โฟมล้างหน้านะครับมีไหมครับ มี คุณสันครับสินค้าอะไรที่มีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสม
ยาสระผมค่ะ
ยาสระผมนะครับมีไหมครับ
มี
อ้าว นี่ตอนนี้เนี่ยนะ เราวิ่งไม่หยุดเลยนะชะลอบ้างนะไหมเพราะอีก2ข้อได้คะแนนรอบนี้หมดเลยนะฮะวงศาคณาญาติก็ได้แต่คอยแต่คอยไม่เห็นมีพลาดเลยนะ อ่ะคุณต้อมจะตอบว่า
ตอบว่า สีครับ
สีน้ำผึ้งเนี่ยนะ โอ้สงสัยจะเริ่มหยุดคอยแล้วมั้ง สีครับ ปรึกษากันเลยครับ ที่คุณนนท์ครับ
เทียนหอมครับ
เทียนหอมโอ้ใส่น้ำผึ้งไปด้วยนะงดเต็มหมดเลยป่ะ ถ้าเทียนหอมมีนี่ยังเล่นต่อนะครับ เทียนหอมครับ ไม่มีครับเอ้า 60 คะแนนนี้ขโมยไปได้หรือเปล่านะครับวงศาคณาญาติ สินค้าอะไรที่มีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสม
ครีมอาบน้ำครับ
ชาเขียว ชาเขียวค่ะ
คุณเป้จะฟังนี้หรือคิดเองก็ได้ครับจะตอบว่า
ฟังลูกทีมค่ะ
ว่า
ชาส่วนใหญ่จะไปผสมน้ำผึ้งเดี๋ยวนี้ ชากำลังฮอตเลยค่ะ
ตอบว่า
ชาค่ะ
ชานะครับ
ค่ะ
ถ้าชามีนี่60คะแนนเราจะได้มานะครับ60นี้จะอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้
ชาครับ อ้าว และแล้ววงศาคณาญาติก็ได้คะแนน60คะแนนนี้มานะครับไปดูเฉลยครับอีกข้ออะไรครับ กล้วยอบน้ำผึ้งครับ เป็นไงพอเฉลยมานึกออกไหม เริ่มอ๋อแล้วนะครับและตอนนี้ครับ60-0พบกันในรอบ2ครับ เฉลยคำตอบเกม SMS กับ4ต่อ4สัปดาห์ที่แล้ว